กลับเข้ามาเกาะติดประเด็นเรื่องความมั่นคงกันหน่อยนะคะอยู่ในช่วงหยุดยิงก็จริงแต่เมื่อวานนี้เราก็ได้มีการไล่เลียงและวิเคราะห์ให้เห็นแล้วว่าท่าทีของฮุนเซนก็ยังคงมีการกล่าวหาประเทศไทยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นฝ่ายรุกรานกัมพูชาแต่ว่าอย่างไรก็ตามพูดถึงฮุนเซนเนี่ยมันก็มีข่าวที่หลายคนสนใจนั่นก็คือมีข่าวว่าเฉินจื้อนะคะซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่มีคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของสแกมเมอร์นะพี่สำราญถูกตำรวจควบคุมตัวที่กัมพูชาแล้วก็ประสานส่งไปที่จีน
ครับ
คำถามคือ องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเดินเกมระยะยาวจากฝั่งกัมพูชาหรือเปล่า
ครับ
ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะกับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศเป็นนักวิชาการด้านการเมืองและความมั่นคงการต่างประเทศนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วต้อนรับอาจารย์ปณิธานนะคะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหมิวครับ คุณสำราญครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
อาจารย์วิเคราะห์ประเด็นเรื่องของการจับกุมตัวเฉินจื้อแล้วก็ส่งไปให้จีนหน่อยนะคะนี่เป็นสัญญาณอะไรจากฝั่งกัมพูชาหรือเปล่าคะ
ผมว่าสัญญาณแรกก็น่าจะมาจากจีนนะครับ ว่าเอาจริง ต้องการตัวคนนี้ นะครับ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าควรจะส่งให้ตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจีนก็คงจะรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลย แล้วก็โดนโจมตีว่าอยู่เบื้องหลัง กัมพูชาเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ความ มั่นใจในจีนในภูมิภาคก็จะเสียไปเยอะนะครับ แล้วก็คนจำนวนมากก็ได้รับผลกระทบจากกระบวนการเหล่านี้ จริงๆก็มีอีกเยอะนะครับหลายอีกหลายกลุ่มอย่างที่เราทราบ แล้วก็ขยับเข้าไปลึก ถอยออกห่างจากชายแดน แต่ว่าก็เป็นสัญญาณชัดเจนจากจีนนั้นนั่นเป็นประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองก็แน่นอนนะครับ ว่ากัมพูชาก็ ยอมร่วมมือแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ เพราะว่า จะได้ลบภาพที่ไม่ดี ในเวทีนานาชาตินะครับ แล้วก็ ง่ายนะครับ ที่จะลบด้วยการส่งคนคนเดียว เครือข่ายก็ยังอยู่นะครับ แต่คนส่งคนคนเดียวไปนานาชาติก็จะมองว่ากัมพูชาร่วมมือมากขึ้น แรงกดดันก็จะน้อยลงนะครับ แล้วตรงนั้นแหละครับกัมพูชาก็จะใช้ การสนับสนุนของนานาชาติมากดดันเราในเรื่องอื่นๆอีกครับ คุณหมิวครับ คุณสำราญครับ
ครับ
คือหมายถึงว่า เพื่อรักษาให้ตัวเองอยู่ในอำนาจเนี่ยก็เลยใช้วิธีส่งเฉินจื้อกลับไปเพราะไม่อย่างนั้นก็กลัวเหมือนกันว่าอาจจะถูกมหาอำนาจเนี่ยเข้ามาจัดการผู้นำในกัมพูชาอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับครับผมคิดว่า จะถึงขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่นะครับ แต่ว่า ใช่ครับแรงกดดันก็จะมากขึ้นความไม่พอใจจีนก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะมีผลมากต่อการต่อสู้กับไทยนะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับ ว่า เบื้องหลังความเข้มแข็งบางอย่างของกัมพูชาเนี่ยก็ต้องมาจากจีนนะครับ ก็ต้องมาจากพันธมิตรของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ปิดสวิตช์ตรงนั้น นะครับกัมพูชาก็จะหมดสภาพเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ควรจะไปหาสวิตช์ตรงนั้นให้เจอนะครับแล้วก็ คุยกับจีนให้ดีว่าจะปิดยังไงนะครับแต่ว่าก็ยังยากอยู่ครับตรงนี้เนี่ยกัมพูชาก็กลัว พอสมควรนะครับแล้วก็แน่นอนไม่ใช่จีนอย่างเดียวจริงๆฝั่งตรงกันข้าม กับจีนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น หรือว่าสหรัฐก็ต้องการให้กัมพูชาเนี่ยร่วมมือเรื่องกระบวนการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ทราบนะครับเหยื่ออยู่ในญี่ปุ่นก็เยอะอยู่ในสหรัฐก็เยอะ
ครับ
แล้วก็ประเทศเหล่านั้นก็เดือดร้อนนะครับแล้วก็ออกกฎหมายขึ้นบัญชีคนเหล่านี้ไว้แล้วก็พูดง่ายๆคุณสำราญคุณหมิวครับ
ค่ะ
ทำแบบนี้ก็มีแต่ได้กับได้ นะครับในสายตาของหลายคนในสายตาของกัมพูชาแต่จริงๆก็มีเสียบ้างครับคุณสำราญครับ
ครับ ครับไอ้ที่ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า งานนี้นี่จีน ปาดหน้าอเมริกา นะคือเอาตัวเฉินจื้อไปก่อนแทนที่จะให้อเมริกาดำเนินการเนี่ยอันนี้ฟังได้ศัพท์ไหมอย่างนี้อาจารย์
ใช่ครับ ถ้าถ้าคิดว่าอเมริกา ไปจับไทยก็ได้แล้วก็อย่าเผลอนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะตะครุบตัวคนนี้ไป หรือว่าถ้ามาเมืองไทยเราตะครุบได้ดีไม่ดีเราส่งให้กับอเมริกันอีกอย่างที่เราเคยส่งนายวิกเตอร์บูธของรัสเซียให้กับอเมริกันนายฮัมบาลีให้กับอเมริกันถ้ามาเข้าทางเราเราตะครุบตัวได้เราจะส่งให้กับอเมริกันเพื่อที่จะกดดันจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าเขาก็มองว่าต้องรีบดำเนินการ นะครับแล้วก็คงต้องไปเจรจากันให้ดีว่าจะเปิดเผยอะไรหรือไม่เพราะว่ามันไม่ใช่เท่านี้นะครับมันถ้าอยู่นานๆแล้วโดนจับได้จากฝ่ายอื่นหรือว่า
ครับ
มีอะไรที่เปิดเผยมากกว่านี้มันอาจจะเสียหาย ถึงนายฮุนเซนนายฮุนมาเนตหรือเปล่านะครับมันจะเสียหายถึงจีนหรือไม่ดังนั้นการเอาตัวไปเก็บไว้เนี่ยก็เป็น สิ่งที่หลายคนก็มองว่าก็วินวินสำหรับหลายฝ่ายครับ
แล้วถ้าแลกกับความอยู่รอดเนี่ยนอกจากเฉินจื้อแล้วเนี่ยคิดว่าฝั่งกัมพูชาจะเชือดใครอีกไหมคะ
อ๋อ
ก็คงมีบ้างนะครับฝ่ายค้านก็เขาก็จ้องอยู่ตั้งนานแล้วนะครับเสียชีวิตไปในเมืองไทยก็มีแล้วก็ตอนนี้ก็รณรงค์กันเยอะบอกว่านายฮุนเซนทำให้เสียดินแดนนะครับแล้วก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการดำเนินการกวาดล้างฝ่ายค้านกันอีกอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับแต่ก็ คุณหมิวก็คงสังเกตได้ว่าฝ่ายค้านก็ไม่ค่อยเปิดโปงเรื่องกระบวนการพวกนี้เท่าไหร่นะครับอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ยังต้องพิสูจน์กันนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นไปได้ว่านอกจากฝ่ายค้านแล้วเนี่ยอาจจะมีหัวหน้ากระบวนการแก๊งย่อยๆอื่นๆซึ่งขณะนี้ก็ผุดขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เลื่อน ย้าย นะครับที่ตั้งเข้าไปลึกๆอาจจะโดนจับบ้างนะครับเป็นระยะระยะเพื่อให้นานาชาติเห็นว่าเขาเอาจริงนะครับเพื่อที่จะเอาตรงนั้นนะครับมาต่อรองเขาต้องการให้สหประชาชาติต้องให้นานาชาติช่วยเหลือเขาในกรณีที่เขาพยายามผลักดันไทยให้เข้าสู่กรอบการเจรจาในระดับนานาชาตินะครับตรงนั้นก็จะเป็นผลงานของเขาครับ
โหแต่ว่าอย่างเฉินจื้อเนี่ยก็เป็นเจ้าของอาณาจักรปริ้นกรุ๊ปใช่ไหมคะอาจารย์ก็ถูกมองว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดผู้นำกัมพูชามากๆเลยนะคะแล้วอยู่ๆแบบเหมือนเหมือนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแบบนี้เนี่ยวันก่อนก็มีนักวิชาการบางท่านมองว่ามันคือความคบไม่ได้ของผู้นำฝั่งนู้นอาจารย์มองยังไงคะ
เออผมไม่แน่ใจนะครับเออไอ้คบไม่ได้เราไม่อยากจะคบอยู่แล้วถ้าไม่จำเป็น
ครับ
นะครับในประวัติศาสตร์ของเราแต่ว่า ลักษณะแบบนี้เหมือนกับมีการเจรจากันในระดับหนึ่งอยู่แล้ว มีการตกลงกัน นะครับแลกเปลี่ยนกันเขาเขาคุมความลับไว้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะจะจับเขาไปทำอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะต้องต่อรองกันให้ดีมันอาจจะพาดพิงไปถึงใครต่อใครอีกหลายคนนะครับฉะนั้นการเอาไปเก็บตัวไว้ดีที่สุดและอันนี้คือสไตล์จีนโดยแท้
ครับ อ๋ออเมอเมริกาจะอเมริกาจะเคืองไหมอาจารย์ปณิธาน
นะครับ
เอ้ยคุณเอาตัวไปก่อนเคืองใช่ไหมมีเคือง
โอ้แน่นอนครับ แน่นอนครับแต่ว่าก็จะพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเขาก็เป็น ชาวชาวจีนนะครับแต่แล้วก็อยู่ในกำกับของของกัมพูชาก็อยู่ในกำกับของจีนในเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ใช่ครับก็ก็ดูเหมือนกับว่า ไม่ค่อยมีความสามารถในการทำอะไรนอกจากขึ้นทะเบียน
ครับ
นอกจาก อายัดทรัพย์สินซึ่งแล้วพี่เขาก็พูดอย่างนี้คุณสำราญว่า
อืม
ฝ่ายยุโรปเนี่ยก็ได้แต่อายัดทรัพย์สิน
อ๋อ
แต่แต่จับพวกนี้ไม่ได้แต่ฝ่ายจีนเนี่ยจับพวกนี้เลยแต่ไม่ได้อายัดทรัพย์สิน
อืม
นะครับ หรือหรือว่าไม่ได้ทำลายเครือข่ายนะครับแต่แต่ว่าเด็ดหัวหรือว่าจับกุมตัวคนเหล่านี้ไปเป็นระยะระยะก็เป็นสองรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
กล่าวกลับมาที่ฮุนเซนเนี่ยอาจารย์ปณิธานคิดว่าภาษาชาวบ้านอีกแล้ว ฮุนเซนกลัวจีนหรือกลัวอเมริกามากกว่าณนาทีนี้
เอ่อผมคิดว่าน่าจะเป็นกังวลกับเรื่องจีนมากพอสมควรเพราะว่า
มากพอสมควร
จีนจีนเป็น เป็น กำลังจริงๆเป็นลมใต้ปีกจริงๆนะครับเป็นเป็นประเทศที่ถ้าหันหลังให้กัมพูชาก็คงจบสิ้นสภาพความเป็นภัย
อ๋อ
นะครับอเมริกันยังไม่สามารถเข้ามาทดแทนจีนได้
อืม
นะครับแต่ในอนาคตใช่ครับ ระยะยาวก็ต้องเอาอเมริกันมาถ่วงดุลกับจีน
อืม
นะครับแล้วก็ต้องมองไปทางอเมริกันด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นบทบาทของลูกชายนายฮุนมาเนตแต่ว่าภัยใกล้ตัวจริงๆของนายฮุนเซนก็คือจีนนี่แหละครับ
ครับครับ
ถ้าเราทำงานกับจีนได้นะครับปิดสวิตช์บางอย่างได้นะครับก็จะได้ผล ถ้าเราคุยกับจีนเรื่องการจับขบวนการของ พวกสแกมเมอร์นะครับเราก็จะได้ผลงานแบบกับกับที่ทำกัน
อ่า
ในกรณีนี้ด้วยครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับจีนมากขึ้นในเรื่องนี้ครับ
อยากฟังจากปากอาจารย์พิธานชัดๆสักสองนาทีเนี่ยนะคือหลายสำนักกูรูหลายท่านก็บอกว่าฮุนเซนยังไงเสียเนี่ยน้องหมิวกลางปีนี้หรือปลายปีนี้ไปแน่ ทั้งสุขภาพแล้วก็ทั้งความตกต่ำในบ้านในเมืองความล้มเหลวด้านโน้นด้านนี้อาจารย์พิธานวิเคราะห์ยังไงฮะ ว่าเขาจะรักษาอำนาจครองอำนาจไปยาวนานอีกสักกี่ปีกี่ กี่คศพศ
ครับครับ ผม เป็นกังวลว่า เขาอยู่มานานสี่สิบกว่าปีเหมือนปูตินนะครับอยู่มานานยี่สิบกว่าปี
อ่า
นะครับ แล้วคุณทรัมป์มาสองรอบแล้วระบบของทรัมป์ก็ดีของปูตินก็ดีของฮุนเซนก็ดีของมาดูโรของเวเนซุเอลาก็ดีมันลงรากลึกมากครับ
อืม
ถึงจะเอาหัวออกได้เนี่ย ตัวฐานก็ยังไม่ไปไหน กรณีเวเนซุเอลาก็ยังต้องเจรจากับฐานของมาดูโรอยู่ตอนนี้รองประธานาธิบดีก็เป็นตัวแทนเหมือนกันหมดเลยนะครับตระกูลฮุน
อืม
มีรากลึกแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับและไม่มีตระกูลอื่นที่ที่สามารถมาทดแทนได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะเขาจะออกหรือไม่นะครับมีอันเป็นไปหรือไม่ผมคิดว่าก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะพลิกโฉมไปเลยนะครับฝ่ายค้านเนี่ยแย่กว่าที่เวเนซุเอลาของของกัมพูชานะครับ
อืม อ่า
อย่างในอิหร่านคนรุ่นใหม่มาประท้วงก็จริงแต่ก็มองไม่ออกเลยครับว่าใครจะมาแทนถ้าไม่เกิดสงครามกลางเมืองเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงตรงนั้นแหละครับ
อืม อืมแปลว่ายังอยู่อีกยาวซะอย่างนี้อเมริกายังไม่กล้าตัดสินใจเหมือนมาดูโรเหมือนเวเนซุเอลาเพราะมันคนละคนละพื้นที่คนละบริบทประมาณนั้น
ใช่ครับแล้วก็ห่างไกลผลประโยชน์ก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่
อ่า
แล้วผลเสียจะมากมันจะเกิดสงครามกลางเมืองฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
อ่า
ในกัมพูชาเราจะมีเขมรหลายตระกูลก็ตระกูลเวียดนามตระกูลจีนตอนนี้ตระกูลจีนก็แตกกันเป็นสองสามพวกนะครับเขมรแดงนั่นนะครับแล้วยังมีตระกูลฮุนซึ่งลงรากลึกแล้วก็ยังมีตระกูลสมรังสีซึ่งกำลังกลับมาใหม่แล้วก็มีตระกูลที่ผมเรียกว่าตระกูลเจนซีเขมรเจนซีคนรุ่นใหม่แบบที่อิหร่านกำลังลุกฮือขึ้นมานี่แหละครับที่ศรีลังกาถ้าเราบริหารกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้นะครับ
อ่า
จะยุ่งยากมากกว่าตอนนี้อีกนะครับการที่จะต้องเจรจากับหนึ่งฮุนเซนหนึ่งฮุนมาเนตตรงไหนต้องเจรจากับเขมรหกฝ่ายเจ็ดฝ่าย
โอ้โห
ก็ก็จะยุ่งเรามากครับ
อืมอืม
ตอนนี้ก็ต้องเจรจากับรัฐกอทูเลแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ่าเอาขอโทษเลนหน่อยขอโทษเลนหน่อยน้องหมิว
ฝั่ง กะเหรี่ยง ทำไมคะฝั่งฝั่งฝั่งเมียนมา
ใช่ใช่
ซึ่งน้ำหนักยังไม่มากก็จริงแต่ในเมื่อเขาเดินแบบนั้นเราก็ต้องพูดคุยกับเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าเขาคุมด่านอยู่ นะครับเราให้เขาบริหารชายแดนอยู่ พอพอเขาจัดตั้งตรงนั้นขึ้นมาก็กลายเป็นว่าก็เป็นตัวใหม่ตัวแสดงแต่หน้าเก่าแต่มันเป็นระบบใหม่เข้ามาก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีครับ
กอทูเลก็คือหมากของอเมริกาใช่หรือไม่อาจารย์ปณิธาน
เอ่อน่าน่าคิดมากนะครับเพราะว่าอเมริกันมีปฏิบัติการบางอย่างอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วหลายฝ่ายก็บอกว่าไปจากไทยก็มี ไปโดยตรงเครือข่ายก็มีนะครับอันนี้ก็ทำให้มันเดินได้เร็วขึ้นนะครับเราได้เห็นปฏิบัติการได้เห็นเงินได้เห็นคนของอเมริกันมากขึ้นนะครับในช่วงหลังๆไม่กี่ปีมานี้เองนะครับก็ก็เป็นไปได้สูงนะครับว่าเขามีกำลังเพิ่มขึ้นจากการสนับสนุนของสหรัฐและของหลายประเทศอยู่ในระบบของรัฐสภาสหรัฐมีรายงานชัดเจนนะครับว่าเขาขอเงินมาช่วยเหลือตรงนี้ครับ
อ๋อแสดงอเมริกาคง support อยู่ในบางบริบทบางมิติล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยนะฮะ
ครับผ่านเครือข่ายต่างๆแล้วตอนนี้น่าจะเยอะขึ้นนะครับก็ไปยุบเลิกไม่สนับสนุนตั้งหกสิบหกองค์กร นะครับก็คงมีเงินเหลือครับคุณสำราญครับสามสิบกว่าองค์กรใน ยู เอ็น สามสิบองค์กรนอก ยู เอ็น อาจจะเอามาทุ่มให้องค์กรเหล่านี้นะครับองค์กรเหล่านี้มีฐานอยู่ในเมืองไทยก็มีนะครับ และเป็นองค์กรที่ทำเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเข้าไปตั้งโรงพยาบาลเข้าไปช่วยเหลือต่างๆจากอดีตนักรบทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องต้องต้องดูให้ดีนะครับมันไม่ได้สามารถเกิดขึ้นในสุญญากาศหรือเกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับแต่หลายคนก็ยังมองว่ายังอ่อนแอแล้วก็ยังไม่น่าสนใจมากนักแต่อย่าประมาทคนเหล่านี้ครับ
เขาก็กะเหรี่ยงอิสระนะอาจารย์กอโทเลเนี่ยนะโบเมียนายพลโบเมียเก่าเนี่ย
ใช่ครับ
ก็กำลังเยอะเหมือนกันกำลังเยอะเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เขาก็มีการเจรจากับกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นๆเพื่อควบคุมชายแดนเขามีผลประโยชน์มีรายได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
และตรงนี้เป็น ด่านสำคัญที่จะมาถึงไทยลองคิดถึงแรงงานสินค้าต่างๆเขาเข้าไปควบคุมได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหากับเราพอสมควรพูดง่ายๆว่าอาจจะต้องจ่ายค่าคุ้มครองผ่านด่านมากขึ้นหรือเปล่า
โอ้ โอ้
นักธุรกิจไทยน่าจะรู้ดีครับ
โอ้แสดงรอบบ้านผ่านเมืองชายแดนของเรานี่เหนือใต้ออกตกเนี่ยมันความมั่นคงทั้งนั้นอาจารย์นะฮะ
ครับแล้วถ้าดูแนวที่เขาประกาศเนี่ย ท่อก๊าซธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับที่เข้ามา
อ๋อ
ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
อันนี้ก็ต้องดูให้ดีว่า
ใช่ใช่ใช่
กองกำลังที่เขาดูแลท่อก๊าซเราจะเอายังไงกันต่อก็เห็นว่ามีการพูดคุยเจรจานอกรอบกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ
โอเค
ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ครับ
ต้องเรื่องนี้ต้องขยายขอความรู้จากอาจารย์ในโอกาส ต่อต่อไปอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะดร.ปณิธานวัฒนายากรนะคะ
โอ้เรื่องของความมั่นคงนี่สำคัญมาก
เอาประเด็นแรกกันก่อนในมิติไทยกัมพูชานะคะก็อาจารย์มองว่าข่าวที่กัมพูชามีการจับกุมตัวเฉินจื้อแล้วส่งไปให้จีน สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่ากัมพูชาน่าจะกลัวที่จีนเริ่มเอาจริงกับการปราบสแกมเมอร์
ใช่ใช่
ถูกไหมคะก็เลยยอมสละเพื่อนรักส่งตัวไปให้จีน
ใช่ อืม
แต่ประเด็นก็คือ เฉินจื้อเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอาณาจักรปริงกรุ๊ปซึ่งหลายคนก็มองว่าปริงกรุ๊ปเนี่ยเป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงของอ่ะ บี เอช คิว ก็ดีหรือเงินเทาๆที่เอามาซื้ออาวุธให้กับกัมพูชา
อ่า
ไม่มีเฉินจื้อแบบนี้กัมพูชาจะยังมีท่อน้ำเลี้ยง
กัมพูชาก็เหี่ยวไปเยอะ
เหี่ยวไปเยอะนะคะส่วนเรื่องกอทูเล ยังไงคะพี่สำราญ
ก็ทุเลก็อาจารย์เมธานบอกว่าอย่ามองเป็นเรื่องเล็กนะ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นอะไรเกิดใหม่ก็ตามนะแต่เขาก็กะเหรี่ยงแล้วก็มีสัมพันธภาพกับกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นๆแล้วก็มีวาระบางสิ่งบางอย่างแล้วอเมริกาตอนนี้อย่างที่อาจารย์ปณิธานว่าเขายกเลิกการอะไรถอนตัวจากองค์กร
ค่ะ
ระหว่างประเทศ รวมทั้งองค์กรที่อยู่ภายใต้ ยู เอ็น นี่หกสิบหกองค์กร
เยอะมากนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
มันใหญ่มากนะครับแต่อาจารย์ปณิธานบอกว่าอเมริกาไม่ได้ทิ้งกองกำลังเหล่านี้นะ
ค่ะ
อันนี้น่าจับตามอง
ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะใครที่กำลังรอโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษในช่วงอยู่ดีกินดีไปชมได้เลยค่ะ